เด็กชายตัวเล็กชื่อปิงปิง เขาอายุ 6 ขวบและใส่แว่นตาใหญ่ วันหนึ่งเขาไปห้องสมุดที่อบอุ่น เขานั่งลงบนพรมสีแดงนุ่ม และเปิดหนังสือนิทานเรื่องโปรด โลกแห่งจินตนาการของเขาเริ่มต้นขึ้น ต่อมา ปิงปิงไปเล่นกับเพื่อนๆ ที่สวนสาธารณะ พวกเขาวิ่งเล่นเล่นและหัวเราะด้วยกัน ทุ่งหญ้าเขียวขจีและแสงแดดอ่อนๆ ทำให้วันของพวกเขาสดใส ในโรงเรียน ปิงปิงพบเพื่อนใหม่ เขาพูดคุยและแลกเปลี่ยนเรื่องราว สนุกสนานไปกับการเรียนรู้และเขียนหนังสือ ที่บ้านปิงปิงชอบนอนอ่านนิทานบนโซฟา พร้อมดื่มนมอุ่นๆ และกินคุกกี้ เมื่อถึงวันหยุดสุดสัปดาห์ เขาไปเลือกหนังสือที่ร้านหนังสือด้วยความตื่นเต้น ตอนกลางคืน ปิงปิงนั่งกับเพื่อนๆ บนสนามหญ้า พวกเขาดูดาวระยิบระยับและแบ่งปันความฝันของตนเอง วันหนึ่ง เขาต้องทำการบ้านอย่างตั้งใจ เขานั่งที่โต๊ะของเขาและเขียนด้วยดินสอ โต๊ะของเขามีสมุดจดและยางลบมากมาย ในสนามเด็กเล่นของโรงเรียน ปิงปิงชอบวิ่งเล่นและเพลิดเพลินไปกับอากาศบริสุทธิ์ วันหนึ่ง เขานั่งใต้ต้นไม้ใหญ่และอ่านหนังสืออย่างเงียบๆ สายลมพัดเบาๆ ทำให้เขารู้สึกสงบในที่สุด ปิงปิงฉลองวันเกิดของเขา เพื่อนๆ มาร่วมงานและร้องเพลงให้เขา เขาเป่าเทียนด้วยรอยยิ้มกว้าง วันนั้นเป็นวันที่มีความสุขที่สุดของเขา